ผีเสื้อสมุทรค่ะ วันนี้จะเปลี่ยนกระถางให้นางนะคะ ไซส์แม่พันธุ์ค่ะ เดี๋ยวจะมาอวดด้วยนะว่าหัวนาง ใหญ่แค่ไหนนะคะ รอดูนะคะ แงะยังไงดีล่ะนี่ แงะยังไงก็ กลัวทำหักอีก วันก่อนก็ทำหักไปแล้วต้นสองต้นเลยอีหนาวกับฮองเฮา งัดขึ้นมาแล้วกันนะ โอ้ขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าหัวนี้ เปลี่ยนกระถางได้ไม่กี่เดือน ไม่ใช่ไม่กี่เดือนหรอก น่าจะไม่ถึงปีนะคะ มันจะใหญ่แค่ไหน ดินหนักมากเลย ตอนที่เปลี่ยน ผีเสื้อสมุทรกระถางแรกนะคะ ได้ผ่าได้ทั้งหมด 10 กว่าชิ้น แล้วก็แยกหน่อได้3ตัวนะคะ ต้นที่แยกหน่อขายไปแล้ว2ต้น ต้นที่ผ่ามันขึ้นใบ1ใบนะคะ ก็เลยได้ขายอีก ต้นหนึ่ง ว้าว โอ้ เขี้ยวเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้หัวยุบ อันนี้ไม่ได้ตัดหัวนะคะไม่ได้ตัดหัวเลยเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาไม่รู้วิธีการผ่าการแยกนะคะ เป็นการยุบโดยธรรมชาติเลย หัวยุบโดยธรรมชาติเพราะว่าอีกตัวหนึ่งที่เป็น กระต้นเล็กกว่านี้นะคะ หัวใหญ่มากหัวใหญ่แล้วก็เป็นหัวเล็กๆติดกันอยู่แยกได้3หัวนะคะ แต่ตัวนี้หัวยุบค่ะ หัวยุบ แต่ก็ผ่าได้อยู่นะ โอเคเดี๋ยวจะผ่านะคะ เพราะว่าจะเอาต้นมันไปใส่กระถางสวยๆไว้ก่อน โอเคค่ะนี่คือใบเขานะ